สวัสดีครับ โรคโควิดได้เกิดได้นะครับช่วงที่ ในวันที่ 8 มกราคมนะครับในที่แรกที่โควิดของ 19 แต่ว่าโอ้ใช่พูดผิดครับขออนุญาตหน่อยครับ สวัสดีด้วยนะครับ โรค เชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ที่อยู่ในที่นี่นะครับยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ที่โลกอยู่นะครับ ได้บอกไว้ว่าเราจะรับเมือง ของเมือง อู่ฮั่นมาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ติดเชื้อโคโรนามาที่เพกบาลนะครับ ในสำหรับในเบื้องหน้านะครับปราบยิงชิงทองของโทมิโน่นะครับ ปราบยิงชิงทองโทมิโน่ ได้มีการยิง ระหว่าง2-2ขณะที่ยิงนะ ไม่มีการเกิดเหตุเลยนะครับในช่วงแรกที่เกิดเหตุ ทลิตี้วัน ถูกยิงเหมือนกันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ นะครับในที่โควิด-19 ได้กำเนิดมาในวันที่ 10 มกราคม